สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งทาง Up Comment ครับ ก็ผ่านไปสดๆร้อนๆนะครับ และไม่ต้องรอกันนานสำหรับเหรียญทองแรกของทีมชาติไทย ในการแข่งขันกีฬาโอลิมปิก 2020 ที่กรุงโตเกียวประเทศญี่ปุ่น โดยน้องเทนนิสพาณิภัควงศ์พัฒนกิจ นักกีฬาเทควันโดหญิงนะครับ รุ่น 49 กิโลกรัมในวัย 23 ปี หนึ่งในตัวเต็งความหวังเหรียญทองสำหรับทัพนักกีฬาไทย ลงแข่งในนัดชิงชนะเลิศกับอันเดรียนา เซเรโซ อิเกลเซียส นักเทควันโดชาวสเปนในวัย 17 ปี ซึ่งผลการแข่งขันนะครับ น้องเทนนิสพาณิภัควงศ์พัฒนกิจ นักกีฬาเทควันโดสาวไทย ก็ได้เบิกเหรียญทองแรกให้กับประเทศไทยนะครับในศึกโอลิมปิก 2020 ที่ญี่ปุ่น แล้วก็เป็นเหรียญทองแรกนะครับในประวัติศาสตร์ของทีมเทควันโดไทยด้วย โดยนัดชิงชนะเลิศดังกล่าวนะครับ แข่งขันกันที่สนามมาคุฮาริเมเซ่ประเทศญี่ปุ่น ซึ่งเป็นรอบชิงชนะเลิศในรุ่น 49 กิโลกรัมหญิงนะครับ น้องเทนนิสพาณิภัควงศ์พัฒนกิจกลับขึ้นสังเวียนอีกครั้งนะครับ เพื่อชิงเหรียญทอง โดยเผชิญหน้ากับอาเดรียนาเซเรโซอิเกลเซียสจากสเปน โดยยกแรกนะครับอีเกลเซียสมาดีกว่า เน้นเตะเข้าไปที่ลำตัวทำให้เป็นฝ่ายนำไปก่อน 4-2 ในขณะที่ยกที่ 2 นะครับ เทนนิสหาจังหวะเตะเข้าหัวจนพลิกกลับมาเป็นฝ่ายนำพร้อมกับประคองตัวจนจบยก 2 ไปที่ 9-6 แต้ม ซึ่งการแข่งขันนะครับดำเนินไปอย่างสูสีคู่คี่นะครับ การต่อสู้ดำเนินมาถึง 30 วินาทีสุดท้ายนะครับอาเดรียนานำเทนนิสอยู่ที่ 10-9 แต้มนะครับ และช่วงเวลาที่ทุกคนได้เฮดังๆก็เกิดขึ้นนะครับ 5 วินาทีสุดท้าย เทนนิสได้จังหวะเสี้ยววินาทีเตะเข้าลำตัวนักเทควันโดชาวสเปนทำให้เทนนิสพลิกกลับมานำนะครับ 11-10 และในที่สุดน้องเทนนิสก็คว้าเหรียญทองแรกให้กับนักกีฬาไทยในโอลิมปิกหนนี้นะครับ เรียกว่าช่วงสุดท้ายถ้าใครได้ชมก็จะรู้สึกว่าบีบหัวใจกันแบบสุดๆนะครับ ซึ่งข่าวของน้องเทนนิสคว้าเหรียญทองโอลิมปิกให้กับทีมชาติไทยในโอลิมปิกวันนี้นะครับ ก็ได้ถูกเผยแพร่ไปตามเพจและกลุ่มต่างๆของอาเซียน แล้วก็มีผู้มาแสดงความคิดเห็นไว้อย่างมากมายนะครับ เดี๋ยวเราลองมาฟังความคิดเห็นชาวอาเซียนกันดูนะครับว่าพวกเขามีความรู้สึกอย่างไรกันบ้าง สำหรับความคิดเห็นนะครับแอดมินได้รวบรวมมาจากเพจและกลุ่มต่างๆนะครับถ้าพร้อมแล้วเราไปฟังกันได้เลย เรามาเริ่มต้นกันที่ความคิดเห็นแรกนะครับท่านแรกเป็นชาวมาเลเซียแสดงความคิดเห็นไว้ว่า ประเทศไทยยังคงเป็นประเทศที่ดีที่สุดในอาเซียนในการแข่งขันกีฬาโอลิมปิกตลอดเวลา อันดับที่ 2 คืออินโดนีเซีย หวังว่าโอลิมปิกเกมครั้งนี้มาเลเซียจะได้สักหนึ่งเหรียญทอง ความคิดเห็นต่อไปกันเลยครับท่านนี้เป็นชาวเวียดนามนะครับ เขาบอกว่าประเทศไทยเป็นมหาอำนาจด้านกีฬาในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้และเป็นแบบอย่างให้ประเทศอื่นๆในภูมิภาคได้เรียนรู้จากการแข่งขันกีฬาโอลิมปิก ที่นักกีฬาของพวกเขามีความสามารถในการแข่งขันกีฬานี้ได้เคารพจากเวียดนาม ความคิดเห็นต่อไปท่านนี้เป็นชาวอินโดนีเซีย เขาบอกว่า ฉันเพิ่งคอมเมนต์ไปเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาว่าเธอคงจะได้เหรียญทองแน่ ขอให้เหรียญทองมาถึงทุกๆชาติในอาเซียนขอแสดงความนับถือจากอินโดนีเซีย ความคิดเห็นต่อไปครับท่านนี้เป็นชาวเวียดนามเขาบอกว่า ดีมากประเทศไทยความภาคภูมิใจแห่งอาเซียน เรามาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปนะครับท่านนี้เป็นชาวเวียดนาม เขาบอกว่าเธอมีระดับและมีคลาสมากขอแสดงความยินดี การกีฬาไทย ความคิดเห็นต่อไปครับท่านนี้เป็นชาวฟิลิปปินส์เขาบอกว่าประเทศไทยเป็นความหวังสำหรับฟิลิปปินส์และประเทศอื่นๆในอาเซียน ความคิดเห็นต่อไปครับท่านนี้เป็นชาวอินโดนีเซียโดยเขาบอกว่า ลุยกันเลยอาเซียนนำเหรียญทองมาให้กับประเทศของพวกเรา ความคิดเห็นต่อไปครับ ยินดีด้วยจากใจคนสยามมาเลเซีย เรามาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปครับท่านนี้ฟังจากชื่อน่าจะเป็นชาวฟิลิปปินส์นะครับ เขาบอกว่า นี่ถ้าประเทศไทยได้ไปเล่นฟุตบอลโลกโลกคงต้องแตกแน่ คือความหมายของท่านนี้นะครับคือตอนที่แอดมินกำลังแปลคอมเมนต์อยู่นะครับคนไทยได้มาแสดงความคิดเห็นนะครับแปะรูปส่งสติกเกอร์ธงชาตินะครับตามเพจต่างๆของอาเซียนเป็นจำนวนมากมายเลยนะครับผม เรามาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปท่านนี้เป็นชาวเวียดนามนะครับ เขาบอกว่า หวังว่าพวกคุณจะคว้าเหรียญทองให้ได้มากที่สุดในโอลิมปิกที่โตเกียวครั้งนี้ชื่นชมจากความจริงจังและความเป็นมืออาชีพในการทำงาน รักประเทศไทยยินดีด้วย เรามาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไป ยินดีด้วยประเทศไทยขอให้ทุกๆประเทศในอาเซียนโชคดีสู้ต่อไป เรามาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปครับท่านนี้เป็นชาวเวียดนามนะครับท่านนี้ก็มาในแนวแบบเจ้าชู้นิดนึงนะครับ โดยเขาบอกว่าเธอเป็นผู้หญิงที่สวยมาก ซึ่งทางแอดมินอยากจะบอกว่าไม่ใช่แค่สวยอย่างเดียวนะครับชั่วโมงนี้เธอเป็นนางฟ้าเลยทีเดียว เรามาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไป ท่านนี้เป็นชาวอินโดนีเซียนะครับ เขาบอกว่ายินดีด้วยประเทศไทยอินโดนีเซียก็จะนำเหรียญทองกลับประเทศด้วยเช่นกัน เรามาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไป ท่านนี้เป็นชาวฟิลิปปินส์นะครับเขาบอกว่า โอ้พระเจ้าไทยและอินโดได้เหรียญแล้วฟิลิปปินส์คงทำได้บ้าง ครับนั่นก็เป็นส่วนหนึ่งของความคิดเห็นของชาวอาเซียนนะครับซึ่งแอดมินคัดมาจาก ความคิดเห็นจำนวนมากมายนะครับ ทีนี้สืบเนื่องมาจากการคว้าเหรียญทองของน้องเทนนิสในครั้งนี้นะครับทำให้ตารางอันดับเหรียญทองของประเทศไทยอยู่ในอันดับที่ 5 ร่วมนะครับในตารางของโอลิมปิก ร่วมกับประเทศเอกวาดอร์ฮังการีอิหร่านแล้วก็โคโซโวนะครับ ซึ่งถ้าเรานับเฉพาะประเทศในอาเซียนแน่นอนประเทศไทยอยู่ในอันดับหนึ่งนะครับ แล้วก็ตามมาด้วยประเทศอินโดนีเซียซึ่งคว้ามาได้1เหรียญทองแดงจากกีฬายกน้ำหนักซึ่งเกิดขึ้นในช่วงก่อนที่น้องเทนนิสจะทำการแข่งขันรอบชิงชนะเลิศ ทีนี้ทางเพจอาเซียนฟุตบอลนะครับก็ได้ลงตารางดังกล่าวนะครับเดี๋ยวเราลองไปฟังกันว่าพวกเขามีความรู้สึกอย่างไรกันบ้าง ความคิดเห็นแรกนะครับท่านนี้เป็นชาวฟิลิปปินส์เขาบอกว่ายินดีด้วยประเทศไทยหวังว่าประเทศในอาเซียนจะตามมาติดๆนะ ความคิดเห็นต่อไปนะครับเป็นชาวเวียดนาม เขาบอกว่า ทักทายประเทศไทยและอินโดนีเซียจากเวียดนาม หวังว่าประเทศอื่นๆในอาเซียนจะได้เหรียญมากขึ้นในอนาคต ครับนั่นก็คือเรื่องราวทั้งหมดในวันนี้นะครับ อย่าลืมให้กำลังใจนักกีฬาไทยตัวแทนของคนไทยคว้าเหรียญทองโอลิมปิกเหรียญต่อไปให้ได้นะครับ ซึ่งแอดมินเชื่อว่านี่จะไม่ใช่เหรียญทองสุดท้ายในโอลิมปิกครั้งนี้อย่างแน่นอน สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ